วันนี้เราจะมาเริ่มรายการติดร่อนนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ชาวร็อกตัวจริงครับ อย่างคุณเจ้าคุณครับ เราตามมาเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณเจ้าคุณครับ คุณเป็นชาวร็อกหรือเปล่าครับ คุณมีอะไรสัญลักษณ์โชว์กล้องเราไหมครับว่าคุณเป็นชาวร็อก นี่นะครับคือสัญลักษณ์ชาวร็อกของเรา แล้วคุณคิดเห็นยังไงกับพวกเพลงแนวอื่นครับ คุณคิดเห็นยังไงครับ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจคุณลองพูดความรู้สึกในใจของคุณมาคุณอัดอั้นไงคุณพูดไปเลยครับ
จัสตินบีเบอร์เป็นนักร้องที่ห่วยมากๆ
อะไรนะครับขออีกทีเราไม่ชัด
จัสตินบีเบอร์เป็นนักร้องที่ห่วยที่สุดในโลก
โอเค
เลดี้กาก้าก็เหมือนกัน
ครับผมแล้วใครถือว่าเจ๋งสำหรับคุณครับใครเจ๋งสำหรับคุณ
ก็วงเมทัลหลายๆวง
ครับผม
อย่างเช่น Dragon Force
โอ้โห ตำนานเลยนะครับเนี่ย แล้วมีอะไรครับ
Sabaton Sonata Arctica
มันมีสปาร์ตันไหมครับวงสปาร์ตันเนี่ย
This is Sparta!
เฮ้ยขอจับมือหน่อยครับคนดัง โอเคครับขอบคุณครับ